สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ ราคาเบาๆนะคะ คันนี้ขายเอ่อขายเงินสดนะคะ เพราะว่าเป็นรถปี ปีสองพันสามเนอะมันจัดไม่ได้นะคะ แต่ว่า ขายไม่ถึงสองแสนนะคะ ขายขายขายอยู่บอกราคาก่อนเลยเนาะ ขายอยู่ที่หนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะคะ คันนี้เป็นตัว Honda Accord นะคะ ปี สองพันสาม สีแดงนะคะ ท็อปสุดนะคะ airbag สี่ใบ แล้วก็ ตัว เบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวจะพามาชม นะคะ เบาะคู่หน้าปรับปรับไฟฟ้าภายในสีเบจลายไม้นะคะ หรูสวยหรูมาก ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะคันนี้ รถเป็นรถของผู้บริหารนะคะ เป็นรถของผู้เออผู้บริหารผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ รถประวัติดีนะคะ สวยมาก เดี๋ยวพาชมรอบๆคันก่อนนะคะ แม็กสวยยางยางสวยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ เป็นสอง เครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี แอล นะคะ ตัวท็อปสุด airbag